ไอดีทุกคนตอนนี้อยู่กับสอง young YOG ทุกคนสงสัยมันบอกว่าข่อยใส่เสื้อเออเสื้อเออมันมีรถทูบรถอันนี้แปลว่ามันมีทีมงานรถอีสังเออแม่นแล้วมื้อนี้ข่อยจะมารีวิวรถคือเก่านะฮักบ่แม่นรีวิวแต่ว่าในคลิปก่อนๆหั่นนะในคลิปมือกลองข่อยเนาะอันน่ะรถมือกลองข่อยมารีวิวแบบว่าท่อหั่นนะเพิ่นว่าอืมสั่งมาจากประเทศอังกฤษเนาะท่อเพิ่นเนาะเกินมื้อนี้ข่อยก็มีท่ออีกท่อใหม่คือกันข่อยเอารถน้องข่อยเนาะรถน้องข่อยแบบว่ารถท่อดังคือกันหั่นนะแต่ว่าจะมาแข่งกันไผจะแฮงกว่ากันเนาะว่าเสียงท่อมักเสียงแบบใดแบบใดก็ใส่คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อว่าสิมักรุ่นใดรุ่นใดเนาะมาก่อนอื่นเราจะมาเบิ่งท่อก่อนท่อรถข่อยก่อนเนาะนี่นี่กะท่อรุ่นบ่ฮู้เนาะแต่มันฮู้ว่ามันดังฟังเสียงก่อนเนาะฟังเสียงก่อนเนาะก็พอใช้ได้อยู่ได้ตำรวจพอได้อืมฮู้เพิ่นกะ <laughs> เออหมดรถก่อนต่อไปก็เบิ่งในรถนี่เนาะก็มีท่อท่อช่างเกินเว้ย
โทรได้
ฮะ
โทรได้
เออชื่อนะนี่เนาะเราจะมาเบิ่งเนาะว่ามันสิแห้งส่ำใดเออรู้เรื่อง <laughs> ก่อนก่อนมาเราจะมาทุกคนฟังเสียงท่อรถข่อยก่อนเนาะแล้วก็ฟังเสียงท่อรถนี่ให้ชัดเจนกว่าเก่าหั้นนะแบบว่าเออว่ามันสิได้ส่ำใดที่รถเพิ่นก็ให้เพิ่นบิดเองเนาะว่าสิเท่าใดเท่าใดเอ้ยสบายดีกล้องแบบเป็นทางการเบิด
สบายดีครับ พบกับผม เตอร์บอกฮักฮักเขาแต่เขาบ่ฮักเรา
โอ้โห
โอ้โหอ่ะเสียบอ่ะ
<laughs> มาทำนี้เท่ากับฟังเสียงท่อรถเฮาก่อนถ้ามักท่อรถเฮาก็คอมเมนต์ท่อรถเฮาถ้ามักท่อรถมือกลองก็คอมเมนต์ท่อรถมือกลองเด้อเบิ่งก่อนเย็ดปิดไอโซดาแพงใช่ไหมเออถ้ามักคันนี้ก็ช่วยคอมเมนต์คันนี้ถ้ามักคันนี้ก็ช่วยคอมเมนต์คันนี้เออลองมือรถคันนั้นก่อน อืมมือกล่องหูดับ <laughs> เออตึงใช่ไหมเออรถลามันกระเทขนาดนี้ พวกไทยกะไม่รู้ปานไรหรอกไทยกะมีรถแต่งเหมือนกันรถลาวก็มีมันแต่รถแต่งคือกัน แต่แต่งคนละแบบงามคนละแบบครับนั่นๆแต่ก็บ่มีหยังหลายเนาะคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละก็ถ้ามักท่อรุ่นใดก็คอมเมนต์ได้เด้ออันนี้ท่อบู
ท่อดัง
ท่อดัง อันนี้ก็ท่อดัง <laughs> แต่บ่ฮู้ชื่อเนาะท่อเนาะเออรู้เรื่อง
คันตำรวจอยากมาเอามาเอาแล้วเด้อสองคันนี่เฮ็ดท่อดังนี่
<laughs> ถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในช่อง young YOG เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เออ ติดตามด้วย
ช่องบ่มีแล้ว
<laughs>
<laughs> บ่จื่ออีเมล